มาแล้ว วิดีโอรีวิวอะไรก็ได้ อเมริกา มองโกเลีย ไง
You know I got you. You know that I got you like that. Ain't nobody gonna have your back like the way I do. Let me just say you do. You know you got me. Everything you do, everything you did, everything I wish I was with makes me feel alright.
Test 4K 120 Hz คือชัดมาก และจอก็ใหญ่โคตร ดูจากภาพนะครับ ชัดมากๆ ความละเอียดนี่แบบสุดยอด
เห็นเป็นไรเจ้าคะ รู้เหมือนกัน ไม่รู้เจ้าค่ะ ข้าถามเองคำเดียว เองตอบยาวจากเรือนเราไปถึงท่าน้ำ
จะลงเรือแล้วล่ะเจ้าค่ะ
นางจวงพ่อนางปริก อย่าพานพะโลโฉเกนางจวงมัน ข้าเห็น
Full of equity, you're an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. Already passed, you don't need no approval. Good everywhere, don't worry about no refusal. Second to none, you got the
เสียงดังจังเลย ยังไม่ได้ลอกฟิล์มมั้งมันเลยดูขาวๆนวลๆ นี่คืออะไรเปื้อนๆหน้าจอ
เออมานี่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 ได้ยัง ปึ๊บ นี่1,080เนี่ยตั้งตั้งอะไรสิ
And I might regret it, but I'll take the hit.
ที่ถ่ายกับเธอสมัยคบหากัน ลักษณะเป็นคลิปที่เอา
จะพิธี ขั้นที่เท่าไหร่อะ ขั้นที่8 อ๋องั้นก็ไม่